ร่างกายเนี่ยก็คือการลงเท้าเนี่ยซ้ำๆบ่อยๆวันละ 80,000 ถึง 190,000 ทุกวันวิ่งไม่ต่ำกว่าละ 10 ชั่วโมง 100 วันค่อนข้างจะ ยากมากสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนก็คือมีปัญหาเรื่องเท้าเกิดการแตก หรือช้ำนะครับต้องนวดทุกวันนะครับถ้าไม่นวดเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือปัญหาทางร่างกายส่วนปัญหาทางด้านจิตใจก็คือต้องวิ่งอยู่ในที่แคบก็คือในห้องพัก100วันมองหน้าตัวเองบนกระจกและมีกล้องโกโปรถ่ายตัวเอง100วันเพราะฉะนั้นวิธีที่จะคลายเครียดได้ก็คือ ต้องเปิดทีวีเป็นเพื่อนเพื่อดู YouTube ดูหนังฟังเพลงก็ช่วยผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งแต่พอผ่านไประยะหนึ่งความเครียดมันก็เข้ามาเหมือนเดิมแต่เราก็ต้องต่อสู้กับมันนะครับก็คือโฟกัสเป้าหมายเป็นหลักครับ
สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์การฝึกไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในยิมที่ตอบโจทย์การฝึกอย่างครบครันรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์การฝึกระดับโลกและก็ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านาฬิกาเสื้อผ้า gadget ต่างๆเกี่ยวกับการวิ่งหรือแม้กระทั่งคนที่อยากหาค่าความฟิตต่อตัวเองการ test vo2max Test พบกันได้ครับที่ MLife Shop Central World หรือช่องทางการติดต่อตามนี้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมปุ๊ Fun Run Ultra ชื่อนายคุณธวัฒน์ สรุตรัตน์วรากุลปัจจุบันอายุ 51 ปีเป็นนักวิ่ง ultramarathon คำว่า Fun Run นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของผมเองก็คือเป็นการวิ่ง ครั้งแรกได้ในระยะ 6 กิโลเมตรนะครับตอนนั้นก็รู้สึกสนุกมากต่อมาก็มีความสนใจวิ่ง ultramarathon ก็เลยใช้วิธีการฝึก Fun Run ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆจนครบ 10 ครั้งก็กลายเป็นได้อันหนึ่งอัลตร้านะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทุกคนทำได้ครับ ที่มาก็ มีพี่แซมนะครับได้ชวนให้มาวิ่งใน challenge นี้เนื่องจากค้นหาแล้วว่าทั่วโลกเนี่ยมีใครวิ่งบนลู่วิ่ง100 วันได้ไกลที่สุดในโลกพบว่ามีชาว UK ทำไว้ 4,200 กิโลเมตรก็เลย คิดว่าคนไทยน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากปีที่แล้วเป็นคนที่วิ่งได้มากที่สุดในกิจกรรม100 วันพันโลก็เลยได้รับการคัดเลือกมาทำ challenge นี้นะครับก็ทำสำเร็จครับผม ตอนแรกนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยบอกตรงๆนะครับเพราะว่าอยู่ๆลู่วิ่งก็มาเลยนะครับแล้วก็อีกวันก็เริ่มวิ่งเลยไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นที่ไม่มีการปรับสภาพหมายความว่าไม่เคยเป็นคนที่วิ่งบนลู่มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามนะฮะยากมากเพราะว่าตอนวิ่งเนี่ยวิ่งเป็นเป็ดเลยนะครับวิ่งตามลู่วิ่งไม่ทันตอนแรกเราคิดว่าเราวิ่งเร็วบนถนนได้เราจะวิ่งเร็วบนลู่วิ่งได้ทันทีไม่ใช่ก็มีการปรับสภาพอยู่หลายวันกว่าจะวิ่งได้เป็นปกติ โหปัญหานะครับก็เจอมาทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับร่างกายเนี่ยก็คือการลงเท้า เนี่ยซ้ำๆบ่อยๆวันละ 80,000 ถึง 190,000 ทุกวันวิ่งไม่ต่ำกว่าละ10 ชั่วโมง100 วันค่อนข้างจะ ยากมากสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนก็คือมีปัญหาเรื่องเท้าเกิดการแตก หรือช้ำนะครับต้องนวดทุกวันนะครับถ้าไม่นวดเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือปัญหาทางร่างกายส่วนปัญหาทางด้านจิตใจก็คือต้องวิ่งอยู่ในที่แคบก็คือในห้องพัก100วันมองหน้าตัวเองบนกระจกและมีกล้องโกโปรถ่ายตัวเอง100วันเพราะฉะนั้นวิธีที่จะคลายเครียดได้ก็คือ ต้องเปิดทีวีเป็นเพื่อนเพื่อดู YouTube ดูหนังฟังเพลงก็ช่วยผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งแต่พอผ่านไประยะหนึ่งความเครียดมันก็เข้ามาเหมือนเดิมแต่เราก็ต้องต่อสู้กับมันนะครับก็คือโฟกัสเป้าหมายเป็นหลักครับถึงจะทำสำเร็จ ทำธุรกิจส่วนตัวครับผมนะครับก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่สำคัญมอบให้ คนใกล้ชิดไปทำแทนนะครับ สถิติเก่านะครับทำไว้ตั้งแต่ปี 2022 ก็คือปีที่แล้ว 4,200 กิโลเมตรเป็นผู้หญิงชาว UK นะครับปีนี้ก็ถูกทำลายโดยคนไทยนะครับโดยปุ๊ Fun Run Ultra ทำไป 5,400 กิโลเมตรครับ โอ้โหครับก็มานั่งทบทวนนะครับก็ได้เยอะเลยนะครับก็คือ 1 ได้มิตรทั้งคนที่รู้จักและไม่เคยรู้จักกันก็คือนักวิ่งจากทั่วประเทศเพื่อนจากทุกชมรมส่งกำลังใจมาให้นะครับแล้วก็ได้ฝึกความอดทนแบบใหม่ที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนะครับก็คิดว่านักวิ่งอัลตร้าท่านไหนเนี่ยที่ฝึกแบบนี้คงไม่มีนะครับในประเทศไทยคงเป็นคนแรกจริงๆที่ได้ฝึกแบบนี้แล้วก็ทำได้สำเร็จแล้วก็ได้ความแข็งแรงโดยเฉพาะ บริเวณฝ่าเท้ารู้สึกว่าพอวิ่งบนลู่ติดต่อกันเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวครับ ผมไม่เคยเลยครับเคยดูแต่ใน YouTube แล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรกัน แล้วมัน ค่านั้นมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็ประมาณ 70-80% ครับเนื่องจากเพิ่ง หายจากการล้ามาจากการทำกิจกรรมประมาณ4วัน ก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับ
โอ้โหจบไปแล้วครับกับการว่ายน้ำไม่ใช่
<laughs> รีดเต็มที่เลยครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๊กคำถามผมว่าหลายคนเขาอยากจะรู้อยู่แล้วว่าการทดสอบความฟิตครั้งแรกด้วยเนาะ
โอ้โห ครับ ใช่ครับครั้งแรกครับ
หลังจาก กิจกรรม100 วันมาเพิ่งพักมากี่วันนะครับ
4 วันครับ
เรียบร้อยครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่
<laughs> โอ้โหรู้สึกว่าหัวใจบีบแรงมากนะตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนสวมชุดอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ กลัวและกังวลว่าจะหายใจคล่องไหมนะครับแต่จริงๆแล้วพอวิ่งแล้วหายใจคล่องปกตินะครับเพียงแต่เรา control heart rate ให้มันคงที่ไปเรื่อยๆในช่วงระยะ warm up นะครับ
หลายๆคนที่เห็นคลิปอะไรพวกนี้ครับว่าต้องมาใส่หน้ากากวิ่งแล้ว
ครับ
กับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอ่ะผมรู้หลายๆคนก็จะแบบกังวลมาแสดงว่าเมื่อกี้คำตอบนี้ก็คือทำได้นี่ก็หายใจอะไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับปกติเลย ครับ
แล้ววิธีคิดเหรอพี่ผมว่าเท่าที่ผมดูอยู่นะพี่รู้ไหมนะพี่จะเป็นคนแรกๆในรอบปีนี้ที่พี่วิ่ง1คน15คนเชียร์ 8 กล้องถ่าย
โอ้โห
<laughs> โอ้โหแล้วเล่นนะครับวันนี้มีคนเชียร์พี่โบ๊ทเยอะมากนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เขาเรียกว่าวิธีคิดขนาดวิ่งอ่ะผมว่าพี่คิดยังไงว่าเฮ้ยจะต้องไปถึงตรงไหนไหมเป็นก๊อกๆไปไหมครับ
<laughs> ครับ ก็ ตอนเพิ่มความเร็วเป็นระยะระยะเนี่ยเราก็โฟกัสอยู่กับความเร็วและรอบเท้าที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆก็จริงแต่ว่าเราต้อง control ให้นิ่งเพราะฉะนั้นเราจะแกว่งเหมือนกันนะครับพอเท้าแกว่ง แขนก็จะแกว่งตามลำตัวก็จะเอ็นไปเอ็นมานะครับก็ส่วนใหญ่ การรักษา การทรงตัวบนลู่วิ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฟอร์มการวิ่งด้วยนะครับถ้าคนที่ฟอร์มการวิ่งไม่ดีเนี่ยอาจ จะโอนเอ็นได้เหมือนกัน ครับ
โอเคณความเร็วสุดท้ายก่อนจะส่งสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็รู้สึกว่ามันเป็น pace ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่า
ท่านผู้ชมได้ดูคลิปเมื่อกี้จะอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ 10 เพจก็คือ4กว่า
4 ครับ
เศษ4กว่าใช่ไหมครับ
4.0 ป่ะ
เท่าไหร่นะครับทีมงานเพจ4ถ้วนเป็นเพจที่เป็นเพจเร็วสำหรับพี่อยู่แล้วแหละเพราะพี่เป็นนักวิ่งอัลตร้าเนาะ
4.0 ใช่ครับใช่เคยซ้อม interval กับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็น 4.30 นะครับคอร์ส 1,000 คูณ 8
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว
เมื่อ 2-3 ปีมาแล้ว แล้วพอมาลองใหม่โอ้โหมันแบบหายใจไม่ทั่วท้องอะฮะเพราะว่ามันเหมือนต้องการออกซิเจนเยอะมาก
ครับ
นะครับพอเยอะมากเสร็จแล้ว การ หัวใจเต้นแรง
ครับ
แขนก็ต้อง เร่งตามเท้าก็เร่งตามทีนี้แขนกับขาเนี่ยรู้สึกว่าขาจะไปก่อนนะฮะ
โอเค
เพราะว่าขายังอ่อนล้าจากการเก็บระยะ100 วันมานะครับ
ครับโหแต่พี่วิ่งไงก็ดูหล่อครับผมโอ้นะครับ
โอ้ ขอบคุณมาก
นี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็กับพี่ปุ๊เนาะ
ครับ
Ultra Fun Run Ultra หรืออะไรนะครับ
Fun Run Ultra ครับ
Fun Fun Run Ultra นะครับกับการทดสอบความฟิตท่านผู้ชมครับณตอนนี้ณวันนี้ที่มีการบันทึกเทปแล้วกันนะผลพี่ปุ๊ยังไม่ออกแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์ผลพี่ท้ายคลิปแล้วกัน
ครับ ครับ ได้ครับ
ว่าผลพี่เป็นเท่าไหร่แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะโอเค
โอ้
เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคนที่มาวิ่งในระยะ ultra พี่เป็นสาย ultra เนี่ยกับการที่มาทดสอบความฟิตเนี่ยเขาจะต้องเจอกับความเร็วสูงๆซึ่งค่า
ครับ ใช่
vo2max นะผมว่าไม่แน่ใจไม่กล้าเดาแต่อาจจะแบบไม่สูงมากพี่อยากเดาของตัวเองไหมครับ
ครับ
เดาไหมเดาไหมประมาณ
ลองเดานะครับ
พี่ไม่ต้องห่วงพี่เดามั่วเยอะผมตัดออก
อาจจะประมาณ 48แล้วกัน
โอ้ยทำไมเดาน้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผลพี่ปุ๊จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับอ่ะสุดท้ายพี่
ครับ
เดี๋ยวขอฝากพี่แบบเขาเรียกว่าเชิญชวนนักวิ่งหน้าใหม่หน้าเก่าที่อยากทดสอบความฟิตมา
ครับ
MLife Shop หน่อยได้ไหมครับ
ครับ สำคัญมากนะครับเพื่อนเพื่อนนักวิ่งอัลตร้านะครับตอนนี้ระยะอัลตร้าเนี่ยมีนักวิ่งหลายพันคนที่เข้ามาทดสอบจิตใจตัวเองนะครับที่ไปแข่งขันมาเนี่ยแล้วหลายๆคนก็ซ้อมแบบ ไม่มีครูหรือว่าไม่มีเกณฑ์อะไรมาตรวจวัดเนี่ยจริงๆแล้วอยากเชิญชวนเพื่อนๆนักวิ่งอัลตร้าหรือนักวิ่ง marathon นะครับควรมาตรวจเช็คสภาพตัวเองนะครับว่า อัตราการเต้นหัวใจของเราเนี่ยสูงสุดมันได้เท่าไหร่กันแน่นะครับมันไม่ใช่แค่220ลบอายุเนาะ
จะได้โซนจริงๆ
ครับจะได้โซนการฝึกซ้อมที่แท้จริงนะครับแล้วทำให้เราพัฒนาสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถทำเวลาได้ตามที่เรากำหนดเพราะบางคนเนี่ยต้องการ sub 4 sub 10 sub 3หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณไม่รู้เพจหัวใจแท้จริงเนี่ยคิดว่ายากนะยากเพราะลองมาแล้วหลายปีโดยการฝึกเองอ่านหนังสือเองไม่น่าจะรอดแต่ถ้ามาตรงนี้คิดว่าน่าจะได้ค่าที่แม่นยำแล้วก็ชัวร์
ครับ
100% นะครับก็เชิญเพื่อนทุกท่านนะครับใครที่เป็น FC ปุ๊ Fun Run Ultra มาที่ MLife Shop ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมทางร้านจะมีเขาเรียกโปรโมชั่นพิเศษนะให้เขาบอกว่าโค้ดส่วนลดมาจากทางพี่ปุ๊
พี่ปุ๊ Fun Run Ultra
Fun Run Ultra นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์มาว่ามาจากพี่ปุ๊
ครับผม
Fun Run Ultra เดี๋ยวทาง MLife Shop มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
และนี่นะครับผมพี่ปุ๊ Fun Run Ultra นะผมบอกเลยว่าถ้าได้สัมผัสพี่ปุ๊ใกล้ๆเนี่ยผมว่า mindset และหัวใจพี่เขานี่โอ้โหสุดยอดจริงๆผู้ชายอายุ51แต่จริงๆไม่น่าจะใช่นะพี่ดูแข็งแรงมากๆนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ผมขอบคุณพี่ปุ๊นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ